อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทวิปภาสังตยัชฌคุตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวทคุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโม Wimuttiนังนะโม Wimuttiยาอิมังโสปริตตังกาตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณังปทวิปภาสังตยัชฌคุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทคุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโม Wimuttiนังนะโม Wimuttiยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยิติ